นี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนนะคะมาดูต้นจริง กิ่งพันธุ์ที่เราตัดเอาไปให้ทุกท่านได้ชำกันเนี่ยนี่คือต้นมันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางที่บ้านเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ในเมืองแล้วก็ทางที่บ้านนอกด้วยมี2ต้น วันนี้เราพามาให้ดูกิ่งพันธุ์ต้นนี้ก่อนนะคะ ดูลักษณะของต้นนะคะ ทรงสวยมากลำต้นใหญ่ นะคะ สูงเนี่ยเขายังจะสูงไปได้เยอะกว่านี้อีก เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ริมทางเลย แต่ว่าดูใบเขาก่อน ใบเขาน่ะใบจะใหญ่นะคะ สวยเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมีความด่างมีความแตกต่างกันในแต่ละรูปทรงของแต่ละใบด้วย จะมีสีสันทั้งสีแดง สีชมพู ก็คือโพธิ์ด่าง7สีนะคะ ต้นนี้คือโพธิ์ด่าง7สี มาดูกันชัดๆเพราะว่าถามเข้ามาเยอะมากว่าต้นจริงเป็นยังไง ดูนะคะว่าสวยขนาดไหน สวยกว่าแม่ค้านะคะ อันนี้ก็คือต้นโพธิ์ด่างพิกัดนี่อยู่บ้านละไซเลย จุดจำหน่ายของเราเนี่ยมีอยู่2ที่ ถ้าสะดวกรับในเมืองก็สามารถสะดวกได้ที่บ้านหนองไทรนะคะตำบลสะดักใดถนนเส้นสุรินทร์ศรีขอ แต่ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่นี่ก็คือทางบ้านระไซสุรินทร์จอมพระทางนี้ก็มีเหมือนกันเป็นเครือญาติกันเพราะว่าเรามีอยู่2ที่2ต้นใหญ่ แต่ที่ในเมืองเนี่ยต้นใหญ่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราตัดทำกิ่งพันธุ์เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยคือตัวอย่างของพันธุ์ตัวนี้ซึ่งกิ่งพันธุ์ก็มีคละกันอยู่ในนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่าจะผิดหวังกับคุณภาพของต้นไม้ ถ้าสนใจหรือว่าต้องการที่จะติดต่อสอบถามราคาอย่างไรในเรื่องของกิ่งพันธุ์เนี่ยเราขายกันในราคาส่งนะคะ ไม่แพงเอาอยากให้คนที่เขารักต้นไม้ประเภทไม้ด่างเนี่ยได้ไปชื่นชม ได้ไปสัมผัสความสวยงาม ได้ไปสัมผัสความสดชื่นของต้นไม้ได้ใกล้ๆ แล้วก็ง่ายๆ ติดต่อกันเข้ามานะคะ ทาง เพจ Facebook นะคะ คุณ Phoenix หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0896619415 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ นี่เป็นของพี่สาว หมายเลขอะไรคะ
0898259787 ค่ะ
ถ้าผ่านไปผ่านมาสนใจยังไงสะดวกในเมืองก็ในเมืองก็มีนะคะ หรือจะผ่านมาทางบ้านละไซก็มีเหมือนกันเส้นสุรินทร์ศรีขอแล้วก็เส้นสุรินทร์จอมพระนะคะ พร้อมให้บริการสอบถามกันได้ เพราะว่ากิ่งพันธุ์เนี่ยเราตัดล็อตใหญ่หมดแล้วหมดเลย เราจะไม่ได้ตัดล็อตใหญ่และแจกจำหน่ายกันเยอะขนาดนี้นะคะ เป็นรอบๆ ถ้ายังไงสนใจทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ